อุ้ย
อุ้ยกดแนวนอนหนึ่งรูปถ้วนให้หน่อย เนี่ย มือถืออะอืมเอาไปทำปก
เนี่ยเนี่ยครับ
อ่ะเอาเนาะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะขอพูดถึงรอบสุดท้ายของวันนี้
กดแล้วให้ฟ้า
ครับ ครับ
พี่แนนกดแล้วใช่ปะ
ฟอบุ๊กว่าไงบ้าง
ครับ
ก็
ตอนสุดท้ายก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าทุกคนก็พอเดาเนื้อเรื่องกันได้แล้วก็มัน happy แหละครับ แต่ว่าระหว่างทางมันจะ happy แค่ไหนทุกคนก็ต้องรอดูนะครับผม
ไม่ spoil ครับ
อืม
ไม่ spoil
อืมเราสองคนรู้สึกยังไงในที่สุดก็มีวันนี้วันที่เราหวังมาได้ดูในโรงหนังได้ดูพร้อมกับแฟน
จะร้องไห้แล้วเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าโลกมันใหญ่มากเลยแบบโอ้ยไม่ได้ไม่ไม่คิดว่าแบบว่าเออมันจะใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่า
อ่า
เออแบบว่ามีคนแบบติดตติดตามเรา support เราแบบคอยดูซีรีส์พวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็
ระหว่างทางระหว่างทางมันฝ่าฟันกันมาขนาดไหนเหมือนตอนแรกๆเราก็จะค่อนข้างกดดันพอสมควรกับบทนี้ของเราในเรื่องนี้ที่พอสมควร
โอ้กดดันมากเลยครับผมผมเนี่ยแบบกดดันสุดๆ
อืม
แต่ว่าก็ก็ได้ก็พอเห็นกระแสแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเราก็ happy มากๆก็ขอบคุณทุกคนแฟนคลับทุกคนที่เปิดใจรับเรื่องนี้เข้าไปครับก็แต่ว่าต่อให้เรื่องนี้จบนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมี Our Skyy สองตอนครับก็รับรองว่า
เออเอ้ยถ่ายงานต่อเลย
เจอกันครบทุกคนครับ เจอกันครบทุก
เออ
ใช่ครับมากลับมาครบแก๊งครับ
คนครับ ครับครบแก๊ง
ไม่แต่วันนี้คือแบบบัตรเนี่ยขายหมดเร็วมากเลยตอนที่เขาประกาศขายบัตรออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ผมเนี่ยตื่นมานะครับเก้าโมงครึ่ง
ไอ้ฟอสโทรมาหาบุ๊กอะ
เออ
ผมตื่นผมตื่นมาเก้าโมงครึ่ง
บอกว่าบัตรหมดเพื่อน
เออ
เพราะว่าผมอาจจะกดบัตรเหมือนกันอะไรเงี้ย
เหรอ
ใช่ผม
กดทำไม
ทำไมก่อนทำไมทำไมก่อน
ผมผมอยากลอง
กดให้แม่
ผมอยากลองผมอยากลอง
ตายแล้วไปแย่งเขา
test ระบบครับ แต่ว่าเรียบร้อยครับ ผมผมผมก็กดไม่ได้
เออเออ
ไม่ทัน
เหมือนกัน
เออ
แล้วแบบบอยบุ๊กเฮ้ยบุ๊กบัตรมันหมด
บัตรหมด
อืม
ใช่เพราะว่าตอนแรกก็แบบเฮ้ยเพื่อนตื่นเต้นอ่ะแบบ
อืม
แบบมันจะหมดไหมเนี่ยแล้วจะก็คิดว่าเออจะมีใครมาดูเราไหมเนี่ยพอโอเค พอ 20นาทีบัตรมันหมดเราก็โอ้โหเกินคาดครับเกินคาด
อืมอืม
ๆอืมจริงๆเรามีแผนสองมาถ้ามันไม่หมดเราจะทำยังไง
ซื้อเองครับ
ใจเป็น
ก็ก็จะตอบว่า
เราจะ โปะเข้าไป
ให้ญาติมานั่งให้หมด
เออ
เออ
ใช่ครับ
มองไปทางบุ๊กนี่บุ๊กเหมือนน้ำตาจะคลอเบ้าตลอดเวลาเลยนะ
อุ้ยเขาดีเขาดีใจมาก
โอ้ยมา
เพราะว่าเขาอะบอกผมแต่วันแรกว่าเออเขาอยากมาดูในโรงบ้าง เหมือนแบบเขาเห็นคู่อื่นเรื่องอื่นที่เขามีกันเขาก็แบบเอออยากอยากมีอยากมีบ้าง
อืมเพราะหลายคนมองว่าถ้าดูในโรงจอใหญ่ๆ มันต้อง love scene มันต้องใหญ่ตามจอนะ
ครับ
นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะ
อุ้ย
อ่ะสัญญาต้องเป็นสัญญา
ผมจะบิดหน้าอย่างงี้ให้มันมองอย่างนี้เลย
เออเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
จอฟอสเตรียมใจมากแค่ไหน
ครับ ก็
กับการที่จูบให้ทุกคนเห็นจอใหญ่
เพราะวันนั้นเธอยังเขินเลยอ่ะ
ครับผม
เออ
ครับก็ก็ตามนั้นครับ
ยังไงก็ต้องดูแล้วมันหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
เออเออเออ
ครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเรื่องนี้ครับ
เออ
ผมไม่เก่งอยู่เรื่องนี้แหละครับ
อ่า
เรื่องอื่นผมได้หมด
ๆอ่ะ
ไปที่คู่นู้นกันบ้าง
คู่โซนอ่ะคู่เรา
ครับผม
อ่ะขยับเข้ามาจ้า
อ๋อโอเคครับ
ใกล้ใกล้ๆกันหน่อยครับใกล้ๆกันหน่อย
เราเราเราสลับ
บุ๊กกับโอมว่าไงลูก
เออ
โอเค
คู่เราเป็นยังไงบ้างหวานจน
ก่อนเลยพี่บุ๊ก
EP สุดท้ายไหม
เออใช่
คู่นี้เหรอครับ
ทำไมยังข้างรักกันขนาดนั้น
เออมันเป็นเรื่องของธรรมชาติของคู่เรามากกว่าครับ
เออ
ที่รู้สึกว่าเออก็ทุก EP จะเห็นเห็นว่าเราอะรักกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ารักไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ก็ ใช่ครับแต่ว่าก็ เออ EP นี้ก็เจอใน EP ที่ผมรู้สึกว่า ก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติของทั้งทีแล้วก็โซที่เขาแบบยังมีความรักกันอยู่อะไรเหมือนเดิมครับ อาจจะหวานมากขึ้นก็ต้องติดตามครับ
ตัดขาเลยนะครับ
เออหลายคนถามว่าจะหวานได้ไปถึงไหน
หวานตัดขาไง
ใช่ ก็จะมีความ happy ครับผมแน่นอน
พอเราดูเราคิดว่ามันหวานเวอร์ไปไหมหวานเยอะไหม
โอ้ยผมยังเคยถามพี่นิวเลยครับว่า คนบ้าอะไรจะแบบหวานได้ขนาดนี้
เออ
เอาจริงๆนะ
และพี่นิวตอบกลับมาว่า
ก็เนี่ยแหละ
ก็มีแหละ
เออก็มีแหละก็ต้องมีแหละอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็พยายามแบบทำความเข้าใจตัวละครว่าเออความจริงนะมนุษย์ก็มีหลากหลาย การที่เขาจะรักกันอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ได้ผิดแล้วมันก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่เราแต่ว่าก็เป็นเขาก็ต้องเคารพเขาอะไรเงี้ยครับ
เราเป็นหนุ่มช่างเราเป็นหนุ่มช่างอ้อนเหรอโอ้
อะไรนะครับ
เป็นเป็นหนุ่มช่างอ้อน
ครับผมใช่ครับ
ตัวจริงก็อ้อนครับ
อ่า
จริงหรือเปล่า
ก็นิดนึงครับก็เป็นรู้สึกว่าตัวละครนี้ก็สำคัญรู้สึกว่าเออมันอยู่กับตัวละครทีแล้วรู้สึกมันกลมกล่อมดีอะฮะเออคนที่ข้างรักกับคนที่อ้อนเนี่ย อยู่รวมกันมาอาจจะดูโอเวอร์ไปแต่ว่า มันก็เป็นอะไรที่เลี่ยนแล้วอร่อย
เออ
แต่แต่เขาจะยอมเราไปทุกเรื่องเลยนะ
อะไรนะครับ
เหมือนเขาจะยอมเราไปทุกเรื่องเลยนะ
หมายถึงว่า
โอม
อ๋อโอมใช่ไหมครับ
พี่ดีจะต้อง
ผมเถียงไม่ทันมากกว่านะ
โอเค
ไปไปฝั่งนู้นอ่ะแฟนเก่า
แฟนเก่าเขายังไงแฟนเก่า
เก่า
แฟนเก่า
ที่แรก
ตรงกลางตรงกลาง
แฟนเก่า
ที่แรกอะก็กะจะมาทวงคืนแหละแต่ว่า
อ่า อยู่นี่ดีกว่าผมอยู่นี่ดีกว่า
ก็ขั้นกลางหน่อยแล้วกัน ก็ทีแรกก็แบบว่าจะมาทวงคืนแหละก็แบบมาลองใจว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่ากลับมารอบนี้แบบเฮ้ยในเรื่อง
เออ
happy อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยลองใจเช็คดูดิเออลองใจดูว่า
จริงๆเขาเป็นเทพบุตร เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คิวปิดป่ะ
คิวปิดเป็นกาวใจกาวใจ
ทำให้ทำให้รู้ใจตัวเองให้รู้ใจตัวเอง
แต่มันมีบาง EP ที่แบบก็มีคนเจ็บ
ใช่ เพราะอย่างตอนแรกเนี่ยหลายคนเอาเตรียมเอาอะไรนะไข่เน่าไปปาแล้วนะเออ
เออแล้วก็สุดท้ายก็ยินดีกับเขาสองคนนะ
จริงๆ ถ้าดูในตัวละครเราแพ้อะไรน้องเช เราถึงไม่สามารถเอาใจชนะบอสได้
อะไรนะครับ
หมายถึงเนี่ยทำไมเราถึงแพ้น้องเช
ทำไม
ทำไมโต
อ๋อโอเคโอเค
แบบน้องเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นคนแบบว่าดูเอาใจใส่บอสมาก
มีใคร take care บอสดีเท่าผมแล้วล่ะครับ
เก็บรายละเอียดได้แบบทุกเม็ด
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับขยับมาน้องทูบลูก
ไปแต่ว่า
ตายแล้ว
น้องทูบทำไมครับผม
คนนี้ผมห่วงนะคนนี้ผมห่วงนะ
เรามาน้อยแต่เรามาเออเป็นยังไงบ้างหลายคนพูดถึงเราเยอะมาก
ก็ขอบคุณสำหรับคำต่อว่าน้องทูบนะครับ ตอนจบก็คงจะได้เห็นว่าน้องทูบเป็น น่าจะเป็นที่น่ารักขึ้นอีกกว่าตอนที่แบบกว่าเดิม
การที่ดี
มีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับจากการอ่านทวิตเตอร์
แต่เหมือนเราเป็นตัวสร้างประเด็นดราม่าเล็กๆในเรื่องเลยนะสร้างปัญหาเลย
ก็เพื่อให้เขามีแบบอารมณ์อื่นบ้างไม่งั้นเขาก็จะรักกันอย่างเดียวมันก็จะ smooth เกินไป
แต่จริงๆตัวทูปเขาก็เจออะไรมาเยอะนะครับ ที่เขาจะเป็นแบบนั้นได้ก็เหมือนเราซีรีส์เราก็มองให้ให้มองอีกแง่หนึ่งว่าเออจริง ๆ คนที่เขาแสดงออกมาเขาก็อาจจะเจออะไรที่ร้ายๆมาแต่ไม่มีใครแบบได้แบบไปตักเตือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ตรงจะว่าพอดูเราเล่นเป็นคู่เรารู้สึกยังไงกับตัวละครตัวนี้
รู้สึก
ร้อนเงิน
ก็
ร้อนเงินตลอดเวลา
ก็เจอเจอหน้าพี่บุ๊กก็อาจจะขอยืมเงินเหมือนกันครับ แต่ก็หมั่นไส้จริงๆนะแบบทำไมแบบดื้อจังอ่ะ
เพื่อน
แก๊งสามคนน่ะ
แก๊งพี่แก๊งแก๊งรุ่นพี่แก๊งพี่พี่เออ
แก๊งพี่
ตรงกลางตรงกลาง
ครับผมครับผมมาเลยครับ
ครับ
โอ้ยนี่สุดท้ายแล้ว
เราจะเราจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก
ฮะก็ก็จะมีอยู่ EP หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโดนอ่าประมาณนึงเลยว่าพี่แจ็คทำไมทำอย่างนี้กับไอ้น้องแหลมอะไรเงี้ยเออแต่ก็
โดนชอนเน็ตเหรอ
ใช่ฮะใช่ฮะแต่เราก็มองว่าอ่ามันก็รักของมันอะไรเงี้ยพี่แจ็คมันก็รักไอ้แหลมของมันใช่แล้วแบบเวลาไม้กับบุ๊กเข้ากันในในแต่ละซีนอะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นอะไรที่แบบ มันจะมีแบบความแบบ
เฮ้ย
เอออะไรแบบนั้นตลอดเพราะเหมือนแบบเราก็เอ็นดูตัวน้องตั้งแต่เราอยู่ Safe House ด้วยกันเนาะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบสนุกครับอยู่ในกองเข้ากันดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็ดีใจมากๆที่มาถึง EP สุดท้ายเงี้ยแล้วอย่างที่น้องๆบอกเลยก็ฝากถึง Our Skyy ด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วแบบทุกคนก็เต็มที่มากอะไรเงี้ยเพราะกับบุ๊กจริงๆเห็นแบบถ่ายทอดออกมาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วหลังบ้านน้องก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะก็แต่ก็ค่อยบอกตลอดไม่ต้องเครียดเพราะว่าอย่าง <laughs> บุ๊กก็จะแบบพี่ผมแบบดีดคอย่างอะไรเงี้ยเออพอก็เหมือนกันแบบทางที่ตัวจริงมันก็ไม่ได้เครียดถึงขนาดแบบในเรื่องเนี้ยฮะแต่ก็สุดท้ายแล้วทุกคนก็ทำออกมาได้ดีจนถึง EP สุดท้ายแล้วก็เอาว่าสกายด้วยก็นั่นแหละฮะไงก็ฝากด้วยนะครับผม
อันนี้กับเพื่อนเก่าอะเพื่อนเก่าหรือเพื่อนเก่า
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเรา
ก็ตัวละคร
ไม่ยิ้มเลยในเรื่องอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ยิ้มเลยตัวละครเราอ่ะ
นี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดุดันนิดนึงนะครับ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ใช่ แต่ตัวจริงผมไม่ก็ก็ไม่ใช่แบบนั้นน่ารักครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆตัวละครเนี่ยจะจะเข้าใจได้ เพราะว่าเขาทำตัวแบบนั้นเพราะเขารักเพื่อนมากๆ แล้วเขารู้สึกว่าต่อให้เป็นการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยมันเหมือนโดนหักหลังมันก็เสียใจมากๆ
แต่สุดท้ายก็คือยังรักเขารักเพื่อนอยู่เลย
ก็ ก็ยังรักเพื่อนเหมือนเดิม แต่ว่ามันเกิดจากปัญหาภายใน
พี่เล
ครับ
อ่ะลูกพี่
ยังไงฮะ
สรุปว่าเราเปิดร้านเกมหรือเปิดร้านหมูกระทะ
หมูกระทะ
เราต้องชี้แจงตรงนี้ก่อนว่าเรา
แต่ว่านี่เอ่อนักข่าวลำเอียงนะเนี่ย
ทำไมครับ
ตอนจาบ้าออกมาเสียงกรี๊ดดังพอผมออกมาเงียบเลยอย่างเงียบเลย
เอออ่ะเราเปิดร้านหมูกระทะหรือเปิดร้านเกม
เป็นร้านเกมที่เน้นกินครับเออไม่เน้นเกมเน้นกินอย่างเดียวก็ก็เมื่อไหร่ที่เขามีปัญหากันก็ก็จะมาโดนตัวที่ร้านผมครับ
เป็นไงบ้างเพราะเราอยู่ในกองเราต้องเป็นหัวหน้าแก๊งเพราะเราเป็นรุ่นพี่สุด
เป็นหัวหน้าแก๊งไหมหรอก็ไม่ขนาดนั้นครับผมว่าจริงๆแล้วดูแล้ววัยใกล้เคียงกันนะครับ
ใกล้เคียงไป
อะไรนะจาว่าจาว่าโตกว่าโตกว่าจาว่าไม่กี่เดือนเองผมอะ
แต่ว่าสามารถเลือกได้โดยไม่มีพี่นำใช่ไหม
จริงแต่ว่าจริงๆผมไม่เคยไม่ได้เจอจาว่าเลยในในเรื่องครับหมายถึงว่ามันไม่ไม่ซีนที่ต้องเข้ากัน ก็จะอยู่กันแก๊งนี่เป็นหลักครับผม
ใครปวดที่สุด ถ้าเราเป็นรุ่นพี่เรามองแล้วว่า
ใครป่วนที่สุดเหรอครับ ก็คือจริง ๆ ที่ผมจะเข้าซีนด้วยหลัก ๆ ก็จะมีฟุกโอม แล้วก็เอ่อมีฟอสบุ๊กแล้วก็ไม้อะครับจริงๆผมว่าไม่มีใครป่วนครับน้องๆก็น่ารักกันหมดแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันหมดทุกคนครับ
เออ
ครับผมไม่ใช่พี่ถาดูอยู่
พี่ถาดูอยู่เหรอ
ครับผมต้องตอบดีๆนะ
งานหน้ามีชื่อเราแน่ฟอสบุ๊ค spoil
อ่ะเชิญครับผม
อาทิตย์หน้าสำหรับคู่เรา
ครับผม
ครับ
อ่าภาคภาคขยายอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงบ้าง spoil พี่ฟัง
ครับผม อ่ะ trailer มันปล่อยไปบ้างนะครับคุณบุ๊ค
อืมก็
พูดได้เลยครับ
ก็น่าจะมีคนพอรู้อยู่แล้วครับว่าแบบว่าเออเหมือนแบบตัวเชก็แบบสลับไปเป็นบอสนะครับ
ครับผม
ตัวบอสเนี่ยก็ลองแบบตัวเชบอกว่าเฮ้ยบอสดุคนอื่นเขามากเนี่ยลองมาเป็นนักนักศึกษาฝึกงานเองบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนเป็นเหมือนเป็น conflict ในเรื่องเฉยๆว่าแบบเออสองคนนี้เขาแบบมีปากเสียงกันนิดหน่อยก็เลยแบบต้องมีสลับตำแหน่งกันนะครับอยากให้เขาเข้าใจชีวิตนะเนาะ
แต่จะสลับทำไมเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปรอดูเหตุผลในเรื่องกันนะครับ แต่มันมีเหตุผลนะฮะครับผม
บอกเลยว่าน่ารักมากครับ
หมายถึงบอสใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ย
น่ารักมาก
ขนาดนี้ โอ้โห
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
สุดท้ายแล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างเพราะว่าโปรเจกต์นี้มันสำเร็จแล้วมันก็มีวันนี้มัน success อ่ะเราตัวแทนของเราสองคนขอบคุณ
เอาจริงก็ขอบคุณทุกคนแล้วขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศที่เปิดใจดูพวกเราแล้วก็นักแสดงทุกคนก็พวกเราขอบคุณมากๆ ถ้าไม่มีแฟนคลับก็คงไม่มีพวกเราทุกวันนี้ครับแล้วก็เอาจริงก็ขอบคุณพี่ถาพี่เอ็กซ์พี่ดาพี่ออฟทุกคนที่ให้โอกาสได้ได้เลือกให้พวกเราได้มาเล่นแล้วได้มา cast ตัวละครครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับก็ถ้าไม่มีทุกคนที่อยู่เบื้องหลังก็คงไม่มีพวกเราทีมนักแสดงในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณพี่นิวด้วยครับ ขอบคุณพี่ทราย พี่ต้นน้ำพี่แป้ง พี่เขียนบทเออพี่คิน พี่ทุกอย่างนะครับ พี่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 ทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณที่แบบว่า ปั้นพวกเราขึ้นมาเนาะเออจริง ๆ เราก็เหมือนแบบ เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเนาะแต่ว่าเขาก็ทำให้เรามีแสงสว่างขึ้นมาได้
วันนี้เป็นดาวฤกษ์แล้ว
ดาวฤกษ์แล้ว
เป็นเป็นเป็นดาวเป็นดาวเคราะห์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแค่มีคนส่องแสงมาให้
เป็นประกายด้วย
ครับผมก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณแล้วก็ ดีใจมากๆครับ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
บุ๊กจะร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ครับไม่ร้อง
วันนี้จะร้องไห้ไหม
บุ๊กอดทนครับ
ตาเรา
อดทนอดทนอดทนครับ
รอดูรอดู
รอดูได้
ร้องร้องยังไงก็ร้อง
อ่ะพี่โอมครับพี่โอม inter fan สักหนึ่ง
โอเคได้ครับ Um, I would like to thank you all for supporting this series and we all um, I guess um, I believe that uh, our like the, the staff, the, our team, including the actors, um, the the Piniu also like be working hard for this series and um, our working hard is just paying off just to seeing your feedback and seeing you guys tonight and yeah, just thank you so much.
โอเค insert นิดนึงพี่โอมภาษาจีนค่ะ
หางานให้แล้ว
เออโอเคขอ insert หน่อยจ้า